ทุกทุกทีที่ฉันเฝ้าถามเรื่องของสองเรา เธอก็ทำหน้าเศร้าแต่ไม่ตอบบอกให้เอาไว้ก่อนตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาทั้งทั้งที่เราก็คบกันมานานพอสมควรแต่คำว่ารักจากปากเธอฉันไม่เคยได้ฟังนานจนบางครั้ง ฉันชักไม่แน่ใจว่าที่คบกัน เก็บฉันไว้เพื่อไว้กันพลาดจาใครบางคนเพราะในแววตาที่เธอมองเขาบางครั้งทำให้ใจฉันวันเธอจะให้ฉันรอไปถึงไหนหรือรอจนเธอแน่ใจว่าเขาไม่รักเธอแล้วเธอค่อยบอกรักกัน เหนื่อยแล้วนะที่ต้องทนรออยู่อย่างนี้เมื่อไรเธอจะรับรักกันบ้างหรือฉันต้องคอยจนมันเบื่อคอยของเลือจากคนอื่นหรือคนอย่างฉันกินได้แค่เศษเลือดเดง